สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาเครื่องปรินเตอร์ ขึ้นข้อความแจ้งว่า Trouble in User Guide นะครับ Print Unable 8F ฮะ Unable Trouble in User Guide เครื่องหมายของการ Error Print Unable 8F นะครับ สัญลักษณ์การแจ้งเตือนนี้ บ่งบอกถึง เจ้าตัวแบตเตอรี่ของ เครื่องปรินเตอร์เนี่ยทำงานผิดปกตินะครับ นี่ผมจะแก้ไขในการวิธีการแก้เนี่ยวันนี้คลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับ เครื่องปริ้นผมตอนนี้ที่ผมใช้คือ Brother J100 นะครับ Brother J100 รุ่นนี้จะไม่มีปุ่ม แฟกนะครับหมายเลขแฟกเหมือนตัวเจ้า J200 นะครับ วิธีการแก้ไขปัญหา Unable 8F นะครับ <coughs> ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ให้เราเปิด ตัวข้างในมาครับเปิดดูข้างใน ปัญหามันจะอยู่ที่ตรง ด้านในตัว คล้ายๆเหมือนล้อฟันเฟืองสีขาวนะฮะมุมซ้ายเห็นไหมครับเป็นตัวล้อสีขาว วิธีการแก้คือ ให้เรา นะครับ ถอด วิธีถอดตัวสีเขียวที่มันค้ำอยู่ ก่อนนะครับ จากนั้น สักครู่นะฮะ จากนั้นให้เราถอดเจ้าตัวฝาครอบตรงนี้นะครับออก วิธีถอดก็ถอดไม่ยากครับ เดี๋ยวผมใช้ มือเดียวทำก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ถอด นะครับ ถอดออกมานะครับ ถอดกรอบออกมานะครับแล้วเราจะเห็น ส่วนของภายใน ตรงนี้ นะครับข้างใน ให้เรามาแก้ที่ตรงล้อหมุนตรงนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่ามันหลวมนะครับมัน ล้อตรงเนี้ยมันหลวมมันเหมือนแบบมันเอียงออกมานะครับชิดกับตัวฝาด้านซ้าย ให้เราทำการดันมันชิดกลับเข้าไปนะครับ วิธีทำก็ ผมจะใช้ไม้บรรทัดในการดันนะครับ ดันกลับเข้าไปนะครับ ดันกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้มันชิดกลับเหมือนเดิมนะครับ ชิดกลับเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ทำการประกอบ กับ เหมือนเดิมนะฮะ ใส่ฝา ปิด ใส่ฝาปิดเหมือนเดิมนะครับ ใส่ฝาให้มันแน่นนะครับ จากนั้น ใส่เกลียว เข้าไปที่ตัวยึดเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆกด ลงมา ค่อยๆดันลงมา โอเค ปิดตัว นี้นะครับ ปิดให้มันแน่นครับ คราวนี้ มันก็จะขึ้นพิทเวสนะฮะ ดูสัญญาณไฟครับ ขึ้นเหมือนเดิมไหม ข้อความ Unable Print Unable 8F ยังขึ้นอยู่หรือเปล่านะครับ ฟังเสียงนะครับ สัญญาณ โอเคครับ ถ้าขึ้นสถานะ 100% normal อย่างนี้แสดงว่าแก้ปัญหาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถทำการ สั่งปริ้นงานได้เป็นปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การแก้ วิธีการแก้ Printer Brother J100 กับข้อความ Print Unable 8F นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีแก้ สามารถลองไปทำกันได้นะครับ รับรองหายแน่นอนนะครับ โอเค ก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ